สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบหมวกคุณหญิงเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะจะแตกต่างจากคลิปที่ผ่านๆมาค่ะก็คือตรงมุมหมวกด้านบนนะคะจะเป็นลักษณะมุมตัดตรงเรียบๆแบบนี้ค่ะ ในส่วนของคลิปที่ผ่านๆมาจะเป็นลักษณะมุมโค้งแบบนี้ค่ะ ก็จะมีความสวยงามแล้วก็น่ารักแตกต่างกันออกไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะก็จะมีริบบิ้นเหรียญและกรรไกรค่ะในส่วนของริบบิ้นนะคะปาเลือกใช้เป็นของ TW ค่ะขนาด 12 มิลนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนลวดลายต่างๆยี่ห้อไหนก็ตามชอบกันเลยค่ะเรามาดูวิธีการทำนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 25 นิ้วจำนวน 4 เส้นจากนั้นนะคะเราจะทำการตัดแบ่งเส้นริบบิ้นออกนะคะโดยเหลือความกว้างของเส้นริบบิ้นที่เราต้องการใช้งานอยู่ที่ 8 มิลค่ะ ก็จะได้ขนาดเส้นริบบิ้นเท่านี้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาก็ตัดเตรียมไว้แล้ว 3 เส้นจากนั้นจะตัดเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูอีก 1 เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ ให้เพื่อนๆตัดฝั่งปลายเส้นริบบิ้นนะคะตัดแบ่งออกโดยเหลือความกว้างของปลายเส้น ที่เราต้องการใช้งานนะคะอยู่ที่ 8 มิลค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นริบบิ้นเส้นเล็กตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงฉีกออกจนกว่าจะสุดความยาวของปลายเส้นค่ะ ทำในลักษณะเดียวกันแบบนี้นะคะจนกว่าจะครบทั้ง4เส้นเลย เพื่อนๆจะใช้เป็นตัวแบ่งเส้นริบบิ้นก็ได้นะคะตรงนี้ตามสะดวกนะคะ เมื่อแบ่งเส้นริบบิ้นออกแล้วนะคะก็จะได้ขนาดเส้นริบบิ้นเท่านี้ค่ะจากนั้นตรงส่วนด้านปลายนะคะเราก็ตัดให้เป็นลักษณะมุมแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันเลยจนครบทั้ง4เส้นนะคะ เมื่อเราตัดแบ่งเส้นริบบิ้นออกจนครบแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการพับเหรียญค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะให้เพื่อนๆนำเส้นริบบิ้นทั้ง4เส้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปพับปลายริบบิ้น1ฝั่งพับเข้าไปนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างจาก1ฝั่งเว้นไว้อยู่ที่3 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะตรงมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะเราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐาน4ขั้นตอนแรกนะคะให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน3เส้นนะคะเหลือไว้1เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่1และเมื่อเส้นที่1ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้วนะคะต่อไปเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ จากนั้นค่ะเส้นที่2ค่ะให้เพื่อนๆนำมาคล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2สุดท้ายเส้นที่4ค่ะคล้องเส้นที่3โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่1แล้วดึงปลายของเส้นที่3ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้น ก็จะได้ลักษณะฐาน4แบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มการทำฐาน8โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนเท่านั้นของทุกมุมค่ะเริ่มต้นการทำเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นฝั่งขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง และสุดท้ายค่ะเส้นฝั่งซ้ายพับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงเส้นที่1ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ ก็จะได้ลักษณะฐาน8แบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด4เส้นโดยเวียนจากขวาไปซ้ายเริ่มต้นเส้นที่1ให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาค่ะจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่2ค่ะนำมาทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2สุดท้ายเส้นที่4ทับ เส้นที่3เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างและจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนทำสลับกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้ง4เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่1ค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไป และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่2ค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมจับวางลงไปค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่3ค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดค่ะให้เพื่อนๆจับวางลงไปเหมือนเดิมค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่4ค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมให้เพื่อนๆจับวางลงไปค่ะและดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้ง4เส้นในลักษณะนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะริบบิ้นด้านบนจะเหลือ4เส้นเหมือนเดิมจากนั้นเราจะลดเส้นริบบิ้นให้เหลือเพียง3เส้นให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดก็คือเส้นสีขาวเส้นนี้ค่ะจับวางลงไป จากนั้น3เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่1ในการสอดนะคะจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมเพื่อนๆจับมาค่ะ สอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปค่ะก็คือช่องสีเหลืองช่องนี้ค่ะ สอดปลายเส้นเข้าไปค่ะเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วเราดึงให้กระชับเลยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ ต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมเพื่อนๆจับมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่3ในการสอดค่ะ เพื่อนๆจับมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้นะคะ และดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆอย่าเพิ่งดึงให้กระชับนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตแนวเส้นริบบิ้นว่า แนวเส้นริบบิ้นที่หันถูกทางจะต้องโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาในลักษณะนี้ทุกเส้นค่ะ อย่างเส้นไหนหันผิดทางนะคะ เราก็จับบินให้หันในทิศทางเดียวกัน เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นกระจายเส้นริบบิ้นออกด้านข้างเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบน1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ริบบิ้นเส้นที่1นะคะ เส้นที่เราจับ จากนั้นเราจะข้ามเส้นที่1ทางด้านซ้าย แล้วสอดเข้าไปตรงเส้นที่2ค่ะ สอดได้แล้วจับปลายเส้นชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะมุมเส้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนไปทางขวาเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้ง8เส้น เส้นที่2ค่ะ จับขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ริบบิ้นเส้นที่เราจับข้ามเส้นที่1ทางด้านซ้าย สอดเข้าไปตรงเส้นที่2ค่ะ บังคับมุมเส้นให้ชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้ ดึงให้กระชับ เส้นที่3เหมือนเดิมค่ะ จับขึ้นมาด้านบน ข้ามเส้นที่1ทางด้านซ้าย สอดเข้าไปตรงเส้นที่2 ทำวนไปค่ะ ทางขวาเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้ง8เส้น และริบบิ้นเส้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นเส้นที่8 เขาจะอยู่ด้านล่างสุดเลยค่ะ ก็ทำในรูปแบบเดียวกัน ก็คือข้ามเส้นที่1ทางด้านซ้าย แล้วสอดเข้าไปตรงเส้นที่2เหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ เราก็จะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็หยอดเหรียญเข้าไปด้านในตามแนวเส้น จากนั้นก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อได้แนวเส้นริบบิ้นที่กระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการพาดเส้นริบบิ้น ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นเราจะพาดเส้นริบบิ้นลงไปหน้าเส้นที่2ทางด้านซ้าย ริบบิ้นเส้นที่เราจับค่ะ จากนั้นนับไปอีก2เส้นทางด้านซ้าย เส้นที่1 เส้นที่2 พาดเส้นริบบิ้นลงไปหน้าเส้นที่2ที่นับแบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนจากซ้ายไปขวาจนกว่าจะครบ6เส้น ต่อไปเส้นที่2ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับขึ้นมาด้านบน แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่2ทางด้านซ้ายเช่นเดิม ทำหมุนวนไปค่ะ จนกว่าจะครบ6เส้นเลยนะคะ และเมื่อเราทำครบทั้ง6เส้นแล้วนะคะ ในส่วนของริบบิ้นด้านบนจะเหลือเพียง2เส้นเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่1ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น จากนั้นนะคะ สอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องที่1 จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ และเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ลักษณะมุมเส้นแบบนี้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ เส้นที่2ในการสอดค่ะ ก็จะเป็นเส้นสีขาวเส้นนี้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นนะคะ โค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นเหมือนเดิม จากนั้นสอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นของเส้นที่1ที่เราสอดไปนะคะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ และเมื่อเราสอดครบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่อยๆดึงเก็บมุมไปเรื่อยๆนะคะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นค่ะ วิธีการสอดเก็บนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ จากนั้นสังเกตแนวเส้นเดิมของเขาค่ะ เราสอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านจะไม่ข้ามช่อง เมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนจากขวาไปซ้ายค่ะ จนกว่าจะครบทุกเส้นเลย เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มการทำปีกหมวกด้านข้างในรูปแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เราจะเหลือเส้นริบบิ้นเป็นเส้นคู่ ลักษณะเป็นเส้นคู่2เส้นแบบนี้ด้านบนนะคะจากนั้น6เส้นที่เหลือเราจะรวบเก็บลงด้านล่างในรูปแบบนี้ค่ะ นะคะ เริ่มต้นการทำเส้นที่1ค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นที่เป็นเส้นที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเส้นที่1โค้งลงด้านล่างตามแนวเส้นแบบนี้ค่ะ โดยไม่ต้องบิด จากนั้นนะคะ จับเส้นริบบิ้นให้ปลายชี้ขึ้นด้านบนค่ะ จะเป็นการโค้งลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วจับเส้นริบบิ้นนะคะ อ้อมมาด้านหลังของเส้นที่อยู่ทางด้านซ้าย จากนั้นสอดปลายเส้นเข้าไปหน้าเส้นที่เราอ้อมมาเนี่ยค่ะ สอดปลายเส้นเข้าไปด้านหน้าช่องของเขา โดยการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านขวา นะคะ อ้อมมาทางด้านหลังแล้วก็สอดเข้าไปตามแนวเส้นด้านหน้าของเขานะคะ จากนั้นเป็นการสอดลอดผ่าน3ช่อง ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ปลายเส้นโผล่ในลักษณะนี้เราดึงให้กระชับแค่พอประมาณ แต่ว่าอย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะ แบบนี้นะคะ และเริ่มทำเส้นต่อไป เราจะเริ่มเวียนไปทางซ้ายค่ะ เราจะปล่อยเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นเริ่มการทำเส้นต่อไปจะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านขวามือในการทำ เริ่มต้นการทำเส้นที่2 เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นทางด้านขวานะคะ โค้งคว่ำลงเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นให้ปลายชี้ขึ้นด้านบน ลักษณะมุมโค้งของเส้นริบบิ้นจะเป็นแบบนี้ จากนั้นนะคะ อ้อมเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางด้านหลังเส้นทางด้านซ้ายตรงนี้ แล้วก็สอดเข้าไปด้านหน้าเส้นที่เราอ้อมมาค่ะ จะเป็นช่องด้านหน้านะคะ จะเป็นช่องด้านล่างเท่านั้น สอดเข้าไปจะเป็นการสอดลอดผ่าน 3 เส้นทางด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 ปลายเส้นโผล่ในลักษณะนี้ เราดึงให้กระชับแค่พอประมาณเหมือนเดิมค่ะ และเส้นต่อไปค่ะเราก็จะปล่อยเส้นที่อยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายขึ้นมาก่อน แล้วเริ่มทำเส้นต่อไปก็จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านขวามือเหมือนเดิมการโค้งเส้นริบบิ้นจะเหมือนกันทุกอย่างค่ะทุกเส้นเลย เป็นการสอดลอดผ่านหน้าเส้นทางด้านซ้ายตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ทำวนไปค่ะจนกว่าจะครบทุกเส้น เมื่อจบในเส้นนี้แล้วใช่ไหมคะจากนั้นก็ปล่อยเส้นทางด้านซ้ายขึ้นมาแล้วก็เริ่มเส้นทางด้านขวาอีกเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะวนไปเรื่อยๆค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ และเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นสุดท้ายค่ะในส่วนของเส้นสุดท้ายนะคะเราโค้งเส้นริบบิ้นตามแนวเดิมเลยค่ะเหมือนเดิมจากนั้นนะคะจับปลายเส้นสอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่1ที่เราทำค่ะสอดจากด้านล่างขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะสอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องทางด้านซ้ายมือจะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำล่าสุดตอนนี้ค่ะที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้สอดเข้าไปตรงช่องทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะสอดเข้าไปด้านใต้เลย เป็นการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ สอดได้แล้วนะคะเราก็ ดึงให้กระชับแค่พอประมาณเหมือนเดิม และเมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นเพื่อนๆอย่าเพิ่งดึงให้กระชับนะคะ เราจะทำการ ดันในส่วนของเส้นริบบิ้นให้เป็นลักษณะมุมโค้งตรงนี้ก่อนค่ะ นะคะถ้าเส้นไหนนะคะแล้วเขาหันมาเป็นมุมโค้งขึ้นด้านบนแบบนี้แล้วเราก็ไม่ต้องทำแต่ว่าเส้นไหนถ้าเป็นลักษณะมุมตั้งแบบนี้ค่ะเราจะต้องใช้มือช่วยดันขึ้นมาเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ นะคะอย่างเส้นนี้ก็หันผิดทางแล้วก็จับพลิกให้เขาเป็นมุมโค้งขึ้นด้านบนแบบนี้แล้วเราค่อยดึงให้กระชับ นะคะ ค่อยๆทำวนไปเรื่อยๆค่ะทุกเส้นเลย และเมื่อเราดัดมุมเส้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะจากนั้นเราก็เริ่มดึงให้กระชับค่ะ พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ ค่อยๆดัดไปเรื่อยๆค่ะ ดึงวนไปนะคะ ให้ได้ระยะกลีบที่เท่ากันค่ะ และเมื่อเราได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการสอดเก็บค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นเพื่อนๆสังเกตแนวเส้นเดิมของเขาค่ะ สอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านจะไม่ข้ามช่องค่ะ แบบนี้นะคะ ปลายเส้นชี้ขึ้นด้านบน เราก็ดึงให้กระชับ แบบนี้ค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ เวียนไปทางซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ ค่อยๆสอดแล้วก็ดึงให้กระชับเลยนะคะ เมื่อเราสอดเก็บนะคะ ครบทุกเส้นแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น แต่ว่าดึงแค่พอเบามือนะคะ เพราะว่าถ้าเราดึงแรงจนเกินไปนะคะ จะทำให้แนวเส้นริบบิ้นของเราตรงส่วนของปีกหมวกด้านล่างตรงนี้เสียรูปทรงค่ะ ต้องค่อยๆดึงค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ ค่ะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเหรียญโปรยทานลักษณะเป็นหมวกคุณหญิงเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ